สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาว วันนี้นะคะ ฟ้าจะมาทำคลิป ความรักคนโสดนะคะ ให้กับชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินก็จะมี ชาวราศีพฤษภกันย์มังกรนะคะ ฟ้าเปิดไพ่ไว้ให้หมดแล้วนะคะ ใน ฝั่งของคุณแล้วก็คนรักในอนาคตนะคะ แล้วก็ความรักในอนาคตนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ไพ่อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็ ฟังเพื่อความบันเทิง ฟังเพื่อความเพลิดเพลิน คิดซะว่า ฟ้ามาเล่านิยายซีรีส์รักให้ฟังนะคะ โอเคไหมคะ ไม่อินจนมากจนเกินไปเนาะ โอเคนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ ไพ่ของคุณ ใบแรก9เหรียญนะคะ ไพ่คนโสดขึ้นมาเลยนะคะ ตอนนี้คุณโสดแบบ เหมือน มีความสุขนะคะ คุณมีพร้อมทุกอย่างนะคะ คุณพอใจในสิ่งที่ตนมีในตอนนี้นะคะ คุณพอใจในชีวิตของตัวเองในตอนนี้นะคะ คุณมีความสุขดีแล้วนะคะ คุณแบบ อยู่ได้ด้วยตัวเองอะค่ะนะคะ ดูแลตัวเอง ใส่ใจตัวเอง โฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักนะคะการงานการเงินของคุณอะไรอย่างเงี้ย คุณพอใจในสิ่งที่คุณมีนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณพอใจในชีวิตของคุณแล้วนะคะ นะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีแบบว่าเหงาๆอยู่บ้างในบางครั้งนะคะ คุณเหงาๆอยู่บ้างนะคะ นะคะ คุณก็เหมือนโหยหาความรักอยู่เหมือนกันนะคะนะ แต่นะคะ ในอดีตนะคะ ความรักของคุณมันก็ไม่เป็นดั่งหวังนะคะนะ มันอาจจะแบบ เมื่อรักใครสักคนไปชอบใครสักคนไปรักใครสักคนหนึ่งแล้วเมื่อรู้สึกดีเมื่อรู้สึกรัก ก็มันจะมีเหตุมีอะไรให้ต้องแบบ เลิกร้างห่างไกลกันไปอะไรอย่างเงี้ยมีเหตุให้ต้อง จบลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ต้องหันหลังให้กันมันไม่รู้สึกว่า มันความรักมันไม่สมปรารถนาอะไรอย่างเงี้ยนะมันแบบว่าไม่สมปรารถนาอะไรอย่างเงี้ย คุณก็เลยแบบตอนนี้โฟกัสที่ตัวเองรักตัวเองมีความสุขได้ด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณมีความสุข ในชีวิตโสดของคุณดีนะคะ นะคะ ในใจของคุณตอนนี้คือคุณเข้มแข็งขึ้นนะคะ จิตใจของคุณนะคะ มันเข้มแข็งขึ้นนะคะ จาก เหตุการณ์ความเจ็บปวดที่ผ่านมาเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาที่มันทำให้คุณแบบ เจ็บปวดใจนะคะ คุณเข้มแข็งขึ้นเนาะ คุณคิดบวกนะคะ คุณคิดบวกอยู่เสมอนะคะ คุณคิดว่า มันต้องเป็นของคุณสักวันหนึ่งสักวันหนึ่งคุณต้องเจอสิ่งดีๆนะคะนะ คุณคิดดีคิดบวกว่า มันยังคงยังไม่ถึงเวลานะคะมันอาจจะแบบว่า ยังไม่ใช่ วันมันยังไม่ใช่อะไรที่ยังเป็นของเรานะคะคุณคิดว่า สักวันหนึ่งนะคะคุณต้องประสบความสำเร็จในความรักนะคะคุณคิดดีนะคะคุณแบบว่าคิดดีคิดบวกอะในความรักนะคะต่อให้แบบว่า คุณต้องเจอเหตุการณ์เจ็บปวดมาหลายรอบนะคะถ้ามันกลับไม่ใช่เรื่องที่แบบเลวร้ายสำหรับคุณนะคะคุณคิดว่าคุณแบบเหมือนได้เรียนรู้ได้เติบโตขึ้นนะคะได้ความรู้ขึ้นนะคะ ได้อะไรเยอะๆมากมายนะคะจากเหตุการณ์ที่ผ่านมานะคะ คุณเข้มแข็งขึ้นนะคะแล้วก็ คิดดีคิดบวกนะคะ คุณมีจิตใจที่ดีงามอ่ะคุณเป็นคนจิตใจดีนะคะแบบคิดดีคิดบวกอยู่เสมอนะคะนะ แล้วก็ทุกอย่างอะค่ะมัน เมื่อมันถึงเวลานะคะ เมื่อมันถึงเวลา ทุกอย่างอะค่ะมันก็เป็นโชคชะตานะคะนะมันยังไม่ถึงเวลา ใช่มันยังไม่ถึงเวลาค่ะ คุณ จะต้องแบบพัฒนาตัวเองให้เติบโตขึ้นก่อนนะคะให้เติบโตขึ้นก่อนอาจจะแบบว่า ชะตาของคุณน่ะจะสมหวังเรื่องความรักอะมันอาจจะยากหน่อยนะคะคุณต้องรอหน่อย คุณต้องรอแล้วอดทนหน่อยนะคะคุณต้องแบบ ควบคุมอารมณ์ของตัวเองเติบโตขึ้นแล้วก็รู้จักอดทนรอนะคะรู้จักอดทนรอรู้จักที่จะพัฒนาตัวเองรู้จักที่จะควบคุมตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชะตาของคุณนะคะมันถึงจะ นำพาให้คุณนั้น ได้พบกับความโชคดีนะคะ คุณต้องพัฒนาตัวเองก่อนนะคะพัฒนาทุกอย่างเลยนะคะหน้าที่การงานจิตวิญญาณหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย นะคะรู้จักเป็นคนที่อดทนรอใจเย็นนะคะไม่ทำตัวแบบ หัวร้อนหรือว่า ทำตัวเอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ย คุณต้องฝึกตัวเองนะคะไม่ให้เป็นคนที่มีอีโก้รู้จักรอแล้วก็ไม่หัวร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชะตา ชีวิตถึงจะเปลี่ยนไปนะคะนะชะตามันถึงจะเปลี่ยนไปนะคะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ในฝั่งของ เนื้อคู่ในอนาคตของคุณนะคะ คนที่จะมาเป็นคู่ของคุณในอนาคตนะคะ เขาเป็นคน ฉลาดนะคะ เขาเป็นคนที่ จัดการทุกอย่างได้อย่างดีนะคะ แบบว่าสามารถ ทำอะไรหลาย ๆ อย่างได้ใน เวลาเดียวกันน่ะ เขาเป็นอาจจะมีหน้าที่การงานที่ทำงานหลาย ๆ อย่างหรืออะไร เขาเป็นคนฉลาดค่ะนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ มีวาทศิลป์นะ พูดจาดีมีเสน่ห์นะคะ นะ เขาก็ เป็นคน โสดเหมือนกันนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็น คนเก่าของคุณไหม นะคะ หรือไม่ก็ถ้าเป็นคนใหม่นะคะ เขาก็จะเป็นคนที่ ฉลาดดูดีนะคะ หน้าตาดีนะคะ แล้วก็เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ มีวาทศิลป์นะคะ เป็นคนแบบ เอาตัวรอดเก่งอะ่ะ พูดจาดีมีเสน่ห์นะคะนะ เขาแบบว่านะคะ เขาเป็นคนที่ จะยอมคุณทุกอย่างเลยค่ะ คนคนนี้นะคะ เมื่อเข้ามานะคะ เขาจะชอบที่จะ จริงๆ เขาเป็นคนเก่งและฉลาดกับทุกคนเลยนะคะ นะคะ แต่ว่าจะแบบ จะยอมให้กับคนรักของเขานะคะ เขาจะเป็นคนที่ ยอมให้กับคนรักของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ ชีวิตของเขานะคะก็เจอ เรื่องที่ต้อง ฟันฝ่ามาเยอะเหมือนกันนะคะ เจอเหตุการณ์ร้ายๆเรื่องผ่านเหตุการณ์ร้ายๆมาเยอะเหมือนกันนะคะ ในชีวิตของเขานั้นนะคะทำให้เขาแบบ เป็นคนที่ เข้มแข็งและอดทนนะคะ เป็นคนที่เข้มแข็งและอดทนขึ้นเหมือนกันนะคะ แล้วก็ รู้วิธีจัดการกับคน รู้วิธีเข้าหา รู้วิธีจัดการ รู้วิธีพูด รู้วิธี ที่จะ เอาชนะคนรักได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ เพราะว่าเขาก็ผ่านสมรภูมิรบมาเยอะเหมือนกันนะคะ ผ่านเหตุการณ์เลวร้ายในอดีตมาเยอะเหมือนกันนะคะ เรื่องราวร้ายกาจเกิด ขึ้นกับเขานะคะ ในตอนนี้เนาะ ในใจของเขานะคะ เมื่อเขาเจอคุณนะ เขารู้สึกว่า เขาเหนื่อยอะ เขาต้องเข้าหาคุณแบบอย่างหนักเลย เขาต้อง แบบว่าต่อสู้ หรือว่าเอาชนะใจคุณน่ะ เขารู้สึกว่าต้องเอาชนะใจคุณให้ได้เลยนะคะนะ เขาแบบ คิดแล้วว่าจะต้องทำยังไงนะคะ เขาจะต้องแบบว่า ทำตัวเองให้ดูดี นะคะทำตัวเองให้ดูดีเพื่อที่จะเข้าหาคุณน่ะเพราะคุณอาจจะเข้าถึงยากนะคะ นะคุณอาจจะเข้าถึงยากสักหน่อย เขาต้องใช้ความพยายามอย่างหนักเลยนะคะเพื่อที่จะเข้าถึงคุณเนี่ยนะคะ เขาอาจจะแบบ หรือว่าต้องสร้างฐานะต้องแบบว่า มีอะไรที่ support คุณได้นะคะนะ นะคะหรือไม่ก็ เรียกร้องความเห็นใจจากคุณอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการที่แบบ ต้องสร้างตัวตนตัวเองขึ้นมานะคะเพื่อที่จะสามารถดูแลคุณได้อะไรอย่างงี้นะคะ สามารถเยียวยาคุณได้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็คิดประมาณนั้นนะคะแล้ว อนาคตความรักของคุณนะคะ ของเขานะคะเมื่อเขาเจอคุณนะเขาเหมือนตกหลุมรักตั้งแต่แรกเจอเลยนะคะ ตัวเขาก็อาจจะมีตัวเลือกทางเลือกมีใครที่แบบ อาจจะมีใครมาก่อนหน้านั้นเหมือนกันนะคะแต่เขาเมื่อเขาเจอคุณน่ะ เขาแบบว่า ไม่สนใจใครเลยนะคะไม่สนใจใครเลย นะคะเขารู้สึกตกหลุมรักตั้งแต่แรกเจอนะคะแล้วเขาแบบว่า คุณกับเขาอะเป็นคู่กันนะคะ เขาเหมือนรู้สึกได้นะคะมันจะมีพลังบางอย่างที่ดึงดูด คนทั้งคู่นะคะอาจจะเป็นคู่รักที่ เป็นคนเก่าเป็นคนที่ตามกันมาตั้งแต่อดีตชาติเก่ายันอดีตชาติก็ได้นะคะอย่างนี้นะคะ หรือไม่อาจจะเป็นคนเก่าๆของคุณที่คุณรู้จักอยู่แล้ว ก็ได้นะคะหรือเป็นเพื่อน มันไม่ได้เจอกันนานน่ะแล้วมาเจอกันแล้วมันเหมือน ตกหลุมรักกันปิ๊งกันอะไรอย่างนี้นะคะเขาจะตกหลุมรักคุณตั้งแต่แรกเจอเลยนะคะเขาอยากจะมอบแต่สิ่งที่ดีมอบ อะไรดีๆให้กับคุณนะคะนะ เขาอยากที่จะ ทำทุกอย่างให้มันชัดเจนอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่เลยนะคะอยากจะ ชัดเจนอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเลยนะคะเขารู้สึกแบบไม่สนใจใครเลยนะคะเมื่อเจอคุณเนี่ย เขาแบบตัดทุกอย่างออกไป เลยนะคะหากแบบว่าก่อนหน้านี้ที่เขาแบบ อาจจะมี คนที่คุยอยู่แล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังไม่ได้คบกันอะไรอย่างงี้นะคะ เขาจะเคลียร์ตัวเองทุกอย่างเลยนะคะเขาจะเคลียร์ทุกอย่างเลย นะคะ เนื้อคู่ของคุณที่จะเจอในอนาคตก็จะประมาณนี้นะคะแล้วก็ อนาคตนะคะเมื่ออยู่ด้วยกันจะเป็นอย่างไรนะคะ อนาคตความรักนะคะ ชะตาความรักนะคะ นี่ เห็นไพ่ไหมคะ Wheel of Fortune Wheel of Fortune สี่เหรียญ ชะตาความรักนะคะของคุณและเขานี่มันอาจจะ เหนื่อยหน่อยนะคะมันเหนื่อยหน่อยนะคะมันอาจจะมีการ ต้อง ต่อสู้อยู่สักหน่อยนะคะนะ เพื่อที่ ต้องใช้ความอดทนมากๆใช้ พลังในความอดทนมากๆนะคะเพื่อที่จะได้แบบ ครองคู่กันนะคะเพื่อที่จะมาครองคู่กับคุณเพื่อที่จะได้ คุณมาเป็นคู่ชีวิตเนี่ย นะคะมันต้องแบบ มันหนักเหมือนกันนะคะสำหรับเขานะคะมันเป็น โชคชะตานะคะกว่าก่อนที่เขาจะได้มาเจอคุณ กว่าที่เขาจะได้ เข้าถึงคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะก่อนที่จะได้คุณมาเป็นคู่ชีวิตเนี่ย เขาต้องเหนื่อยหน่อยอะ นะ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบ มีอีโก้หรือเปล่าเป็นเอาแต่ใจหรือว่าอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เพราะชะตามันเป็นอย่างนั้นนะคะ มันเป็นอย่างนั้นเพื่อให้เขา ได้รู้จักที่จะแบบ ต่อสู้นะคะเพื่อเป็นฝ่ายที่จะต่อสู้ให้ได้ความรักนี้มาครอบครองอะไรอย่างนี้นะคะนะ มันอาจจะมี บางอย่างนะคะที่มัน เข้ากันไม่ได้อาจจะพูดคุยกันไม่รู้เรื่องอะไรหรือเปล่า เขาเป็นต่างชาติก็ได้นะคะหรือไม่การสื่อสารอะไรบางอย่างอะที่มันแบบ ไปคนละทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกัน ไปคนละทางอะไรอย่างงี้นะคะแต่เขาจะยอมคุณทุกอย่างล่ะค่ะนะ Strength Strength ขึ้นมา3ใบเลยค่ะ นี่ก็ Strength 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 นะคะ Strength ขึ้นมา3ใบเลยคนคนนี้นะคะเขาจะยอมคุณทุกอย่างเลยค่ะนะคะ มันเป็น ชะตาของเขานะคะ มันเป็นชะตาของเขานะคะ ที่เขาแบบ จะต้องมาเพื่อ ที่จะฝ่าฟันทำทุกอย่างเพื่อคุณ แล้วก็เพื่อที่จะได้อยู่กับคุณ แล้วก็ เหมือนมันยากที่จะได้คุณมาอะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาแบบ รักคุณมาก แล้วก็ยอมคุณทุกอย่างเลยนะคะ คุณน่ะมีอิทธิพลต่อหัวใจเขามากเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะร้ายยังไงอะ ฟ้าว่านะคะธาตุดินนะคะ อาจจะแบบจริงๆอะคุณร้ายนะ แต่จิตใจของคุณน่ะดีนะคะ เขารู้ค่ะ เขารู้ว่า สิ่งที่ เขารู้ว่าคุณน่ะมีจิตใจที่ดีนะคะนะ ต่อให้คุณแบบว่าดูร้ายๆ ดูแบบ ไม่สนใจเขาในบางครั้งดูแสดงอาการที่มันแบบ ร้ายสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็รักทุกอย่างที่คุณเป็นนะคะ เขายอมทุกอย่าง เขายอมคุณทุกอย่างและรับคุณได้ทุกอย่างเลยนะคะ ต่อให้คุณร้ายยังไงนะ แล้วคุณก็เป็น เหมือนคนที่แบบ คุณและเขาอะค่ะนะ เหมือนแบบว่า เหมือนมาเติมเต็มให้กันและกัน เหมือนเป็นแสงสว่างให้กัน เหมือนเป็น พลังให้กันนะคะ ขุมพลังที่แบบคอยเยียวยากันและกันกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนาะ อะไรประมาณนั้นนะคะ เขาอาจจะผ่านเหตุการณ์ที่ ไม่ดีในอดีตนะคะ แล้วก็คุณ ก็เคยผ่านเหตุการณ์ที่ไม่ดีมานะคะนะ นะคะ คุณจะแบบ รักกันมาก เขาจะรักมากแล้วก็ไม่ปล่อยคุณไปไหนหรอกค่ะ คนคนนี้นะคะ นี่ก็สี่เหรียญสี่เหรียญนะคะ เขารู้สึกว่าคุณคือ คนที่ เขารักมากนะคะ มีอิทธิพลต่อหัวใจมาก เป็นคนที่เขาแบบ หวงแหนอะ คนคนนี้อะ ขี้หึงขี้หวงด้วยนะคะ นะ ขี้หึงขี้หวงด้วย หวงแหนมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สี่เหรียญขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย นะ ก็จะประมาณนั้นนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ คนโสดเนาะ ตอนนี้ คุณก็ พัฒนาตัวเองไปก่อนนะคะ คุณโอเคแล้ว คุณเติบโตแล้ว คุณคิดดีคิดบวก โอเคค่ะ นะ นางฟ้าอยากจะบอกอะไรชาว ธาตุดินคนโสดคะ Children เขาอยากให้แบบคุณทำตัวสนุกสนาน ไม่ต้องคิดมากนะคะไม่ต้องคิดอะไรมากใช้ชีวิตให้มีความสุขไปเนาะ Retreat Codependency Past life relationship Past life relationship นะคะ New love โอเคค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ ไพ่นางฟ้าก็จะบอกว่าให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ทำตัวเป็นเด็กๆ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ บางครั้งก็ตัดขาดจากโลกภายนอกบ้าง ไปใช้ เอาตัวไปเข้ากับธรรมชาติหรืออะไรอย่างเงี้ย ไปออกไปเที่ยว นะคะ คุณอาจจะแบบช่วงนี้อาจจะแบบเหงา โหยหาแบบต้องการความรักอยู่สักหน่อย อาจจะมีช่วงเวลาที่มันเหงาอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ย มันก็อยากให้คุณอะทำตัวให้สนุกสนานนะ เป็นเด็กๆ แล้วก็ออกไปเที่ยวไปอะไรบ้างนะคะ ถอยออกมาจากความโดดเดี่ยว ความเหงาอะไรอย่างเงี้ย ความขาดแคลนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความรู้สึกโหยหาใครสักคนหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะ นะคะ ยังไงซะคุณก็ต้องเจอค่ะนะ Past Life Relationship New Love นะคะ คุณจะได้เจอรักครั้งใหม่นะคะ ที่เป็นความรักที่ตั้งแต่อดีตชาตินะคะนะ เป็นความรักในอดีตชาติเห็นไหมคะ 6ถ้วยขึ้นมานะคะ มันเหมือนมีพลังอะไรสักอย่างที่ดึงดูดให้มาเจอกันนะคะ คุณทั้งคู่เมื่อเจอกันนะคะ มันจะเหมือนอาจจะจำกันได้นะทีแต่มันจะรู้สึกแปลกๆ เหมือนคนคนนี้เหมือนจะสนิทกันเร็ว เหมือนคุยกันสนิทเร็วมาก เหมือนคุ้นเคยกันมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ มันจะพัฒนาไปได้เร็วนะคะ กับคนคนนี้นะ เพราะคุณทั้งคู่เป็นคู่กันมาตั้งแต่อดีตชาติแล้วนะคะ นะ โอเค สำหรับชาวธาตุดินก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆในความรักนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ วันนี้ฟ้าทำนายให้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าเราจะมาดูกันต่อนะคะว่า เราจะได้เจอเขาหรือยัง เราจะได้เจอกันไหมนะคะ ตอนนี้ก็ รอไปแล้วก็พัฒนาตัวเองให้เติบโตนะคะ ไม่ควบคุมอารมณ์ให้ตัวเอง ให้เติบโตขึ้นนะคะ รู้จักอดทนรอคอยไปก่อนเนาะ โอเคค่ะ นะคะ ชาวธาตุดินขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ